เป็นอย่างไรกันบ้างพวกเรา ที่จริงอาจารย์ จะบอกว่าไลฟ์นี้เนี่ย เฉพาะผู้ที่มีจิตตั้งมั่นเท่านั้นนะ เฉพาะผู้มีจิตตั้งมั่นเท่านั้น แล้วจะว่าไปตามตรงนะ ไม่ใช่แค่ผู้มีจิตตั้งมั่นนะ อธิษฐานเอาไว้ว่าไลฟ์นี้เนี่ย อาจารย์จะย้อนอดีตกลับไปนะ ไลฟ์นี้เนี่ย จะเหมือนกับโบราณอย่างหนึ่งพวกเรา ไลฟ์นี้จะเหมือนโบราณอย่างหนึ่ง คืออะไรรู้ไหม เมื่ออะไรก็ตามนะแต่โบราณนะพวกเรา ถ้ามีข้าวยากหมากแพงเนี่ย จะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ขอเช็คหน่อยว่าพวกเราได้ยินเสียงชัดไหมถ้าชัดเจนพิมพ์ชัดเจนหน่อย ย้ำอีกทีนึงนะอาจารย์มาแป๊บเดียวแล้วก็ไปเลย แล้วย้ำอีกทีนึงว่าให้เฉพาะ ผู้ที่ มีจิตศรัทธาเท่านั้น มา เฉพาะผู้มีจิตศรัทธาผู้มีจิตตั้งมั่นเลย ชัดเจนเนาะ มีหลายช่องทางนะหลายช่องทางนะชัดเจนพิมพ์ชัดเจน มาถ้าใครชัดเจนนี่ เดี๋ยวได้ทุกคนจริงๆต้องพูดว่าเฉพาะคนที่ชัดเจนเนาะ ชัดเจนไหม ชัดเจน2คนละ อาจารย์เห็น ทุกช่องทางเลยนะ อ่ะเอาเป็นว่าชัดเจนก็แล้วกัน ไม่ต้องตรวจสอบเลยละ ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนละ มีเท่านี้นะ มีที่อยู่เบื้องหน้าอาจารย์นะ หมดไปแล้วนี่ก็ไปหามาให้พวกเรามีเท่านี้แหละมีเท่านี้ อะไรเล่ามาเล่าให้ฟัง ตั้งแต่อดีตกาลเนี่ยพวกเรา เวลาที่ข้าวยากหมากแพงอ่ะผู้คนลำบากลำบนเนี่ย โบราณอาจารย์คืออาจารย์ตั้งแต่โบราณเนี่ยก็จะจัดสร้างพระที่เรียกว่าพระเศรษฐีนวโกฏิ คือพระเศรษฐีก้าวหน้าเพื่อแก้ความ แร้นแค้นของผู้คน แล้วนะ จะผ่านพ้นวิกฤตกันไปได้ทุกครั้ง วันนี้อาจารย์จะมาแก้ให้พวกเรา ย้ำอีกทีนะอาจารย์ช่วยไม่ได้ทุกคนนะ ช่วยไม่ได้ทุกคนเฉพาะคนที่ อยู่ตรงนี้แล้วก็ มีเท่านี้เท่านั้นเอง มีเท่านี้เท่านั้นเอง คือพระเศรษฐีนวโกฏินี่ เคยมีแล้วก็หมดไปแล้วตอนนี้อาจารย์หามาได้เท่านี้จริงๆเฉพาะคนที่อยู่ตรงนี้ ย้ำอีกทีนะว่า เฉพาะ คนที่ลำบากลำบนในปีเสือปีนี้ ปีนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้จองแล้ว หมดอย่างรวดเร็วเตรียมตัวให้ดีนะ ปีนี้อาจารย์จะบอกให้พวกเราฟังดีๆนะ ดวงดาวจะย้ายราศีแล้วก็มีอะไรที่หนักๆมากบางทีอาจารย์แบบ พูดเจาะเข้าไปมันจะกระทบต่อทั้งวงการ การเมืองบ้าง เศรษฐกิจบ้าง นี่ไม่นับว่าจะมี คนที่ เหมือนกับเป็นคนสำคัญสำคัญเนี่ยจะต้องมีบทบาทเยอะ ไหนจะโควิด ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลอาจารย์ไม่เจาะลึกแล้วกันมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟ เอาเป็นว่ามันจะส่งผลเนี่ย ต่อการเป็นอยู่และความแร้นแค้นของพวกเราหลายคนจริงๆ พวกเราเตรียมตัวนะ ประมาณช่วงเดือนมีนาคม เมษายน จะมีดาวราหูและดาวพฤหัสบดีย้ายราศี เรายังไม่ต้องสงสัยตอนนี้ก็ได้ว่าแล้วมัน จะเป็นยังไง อาจารย์บอกได้แค่ว่ามันส่งผลแน่นอน ส่งผลแน่นอนกับดวงของเรามันอาจมีการระส่ำระสาย คือพอเปิดปีมาเนี่ย มีใครรู้สึกข้าวยากหมากแพงไหมรู้สึกฝืดเคืองไหมถ้าใครรู้สึกพิมพ์รู้สึกเนี่ยเรา เปิดมาเนี่ยปีนี้มีใครรู้สึกข้าวยากหมากแพงมีความรู้สึกลำบาก มีความรู้สึกลำบากไหมถ้าลำบากพิมพ์ลำบาก แต่ประมาณช่วงมีนาแล้วก็เมษายนเนี่ย อาจารย์พูดไปเลยนะ มีนาคมเมษายนนะปีนี้นะ ถ้าเป็นการแข่งขันมั้ง เขาเรียกมีได้เสีย มีได้เสีย มันจะมีบางคนเท่านั้นเองพูดตามตรง ที่มันได้มากกว่าเสีย ถ้าใครที่ไม่รู้ดวงหรือไม่ระวังหรือไม่ป้องกันนะ มันจะเสียมากกว่าได้ อาจารย์รู้ล่วงหน้าแล้วนี่ไม่นับนะ ว่าถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย โควิดมันจะหายไปนะกรกฎาคมนะ แต่ความลำบากในรูปแบบอื่นมันเข้ามาพวกเรา ความลำบากในรูปแบบอื่นน่ะ มันจะเข้ามา แล้วมันก็จะทำให้ ตัวเราเนี่ย เจอกับความลำบากในรูปแบบอื่นๆดังนั้น เรามารับมือตั้งแต่ต้นดีไหมย้ำอีกทีนะเฉพาะคนที่มีจิตตั้งมั่นนะ พระเศรษฐีนวโกฏที่เอาไว้แก้ข้าวยากหมากแพงเนี่ย เอาไว้บรรเทาความลำบากลำบนเนี่ย หมดแล้วแล้วอาจารย์เนี่ยหามาได้เท่านี้นะ หามาได้เท่านี้มีอยู่เท่านี้แหละกี่องค์ไม่ได้นับ การถูกรางวัลใหญ่ การที่ได้ปลดหนี้ปลดสิน การที่ได้มีโชคลาภก้อนใหญ่มันคือทางรอดใช่ไหมถ้าใช่พิมพ์ใช่ถ้าใช่พิมพ์ถูกต้อง แต่อาจารย์จะบอกว่าคนที่จะถูกต้องเนี่ยมีได้มีกี่คนนะ อาจารย์จะให้บูชาเท่านี้แหละ เพราะอาจารย์ ไม่ได้หาได้ง่ายอาจารย์ประเมินนะประเมินจากในมือของอาจารย์ในนี้ทั้งหมดเนี่ย มีไม่ถึง30องค์อ่ะไม่ถึง30องค์ อาจารย์จะให้บูชาในไลน์กันแล้วกัน พระเศรษฐีนวโกฏสาธุสาธุ เฉพาะคนที่มีวาสนาต่อกันนะหน้าตาเป็นอย่างนี้ อาจารย์จะเลี่ยมให้พวกเราเนี่ย ได้ใช้บูชากัน องค์ละนะ องค์ละนะ159 บาททางไลน์นี้ องค์ละ159 บาท ทางไลน์นี้นะ ใครที่อยากบูชานะพิมพ์159แล้วสแกนไลน์นี้ไปเลยเฉพาะคนที่เห็นนะ แก้ความลำบากยากเข็น มีไม่ถึง30องค์นะมีไม่ถึง30องค์ แก้ความลำบากยากเข็น159 บาทส่งฟรีนะไม่มีค่าส่งแล้วใครอยาก ปลายทางใครอยากโอนก็ได้นะเฉพาะคนที่สแกนไปแล้วไปแจ้งแอดมินบอกว่าอาจารย์ให้บูชาพระเศรษฐีนวโกฏนะ มา ให้ดูทีละจอนะพระเศรษฐีนวโกฏองค์นี้159นะ159นะเฉพาะคนที่ทันนะ เฉพาะคนที่ทันนะ ใครไม่ทันไม่เป็นไรเอาไว้รอบหน้ากว่าอาจารย์จะหาได้นี่ไม่ใช่ง่ายยุคนี้สมัยนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะหาง่ายๆเลย อ่ะ เฉพาะคนที่สแกนไปนะ159นะ159แคปจอไปพวกเราแคปจอไป สาธุสาธุขอให้ใครก็แล้วแต่ที่เคยมีบุญญาวาสนากับข้าพเจ้าได้เคยเกื้อกูลกันมาไม่ถึง30คนเนี้ยขอให้ได้ไป ในราคาบูชา159ไปทางไลน์นี้นะ อาจารย์ให้เท่านี้ช่วยได้เท่านี้จริงๆหาได้เท่านี้จริงๆสาธุสาธุดวงดาวจะย้ายราศีความลำบากลำบนของประชาชนจะมีเพียงใดขอให้ผู้ที่ กำมือเนี่ยหยิบมือเนี่ยไม่ถึง30คนนี้ได้ไปสาธุพระเศรษฐีนวโกฏอาจารย์จะปลุกเสกอย่างดีและปลุกเสกให้พวกเรา และส่งให้ถึงที่ พิมพ์159สแกนเอาไว้นะแคปจอไว้นะ เท่านี้แหละ ขอให้ได้ครบถ้วนทุกคนที่มีจิตศรัทธา อ่ะอธิษฐานจิตให้นะ สาธุใครที่ได้ไปขอให้ได้ปลดหนี้ปลดสินขอให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในเร็ววันณชาลิติอุอากสะณมามีมาเงินมามีมาทองมามีมานะสิวังพมามะอุจิตตังวินายังเอหิเอหิอาคัจฉยะอาคัจฉาหิขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีให้มีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจากสิ้นให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุสาธุพระเศรษฐีนวโกฏนี้ จะปลุกเสกให้อย่างดีแล้วจะส่งให้ถึงทุกคน ที่มีวาสนาต่อกันแล้วพบกัน สวัสดี